ถ้าคุณถูกไล่ออกจากงานเพียงเพราะช่วยเด็กขอทาน แล้วแค่ 24 ชั่วโมงต่อมาชีวิตคุณกลับพลิกกลายเป็นเศรษฐินี คุณจะทำอย่างไรถ้าทุกสิ่งที่ได้มาไม่ได้มาพร้อมความสุขแต่เต็มไปด้วยเงื่อนงำความลับและอันตรายที่คาดไม่ถึง หญิงสาวยืนอยู่ข้างถนนที่เต็มไปด้วยเสียงแตรรถ อากาศร้อนอบอ้าวจนเหงื่อไหลซึมตามแผ่นหลัง เธอก้มลงมองเด็กชายตัวเล็กในชุดเก่าขาด มือเล็กของเขายื่นออกมาสายตาเต็มไปด้วยความหิวโหย เธอหยิบเงินจากกระเป๋าแล้วยื่นให้โดยไม่ลังเล แต่เสียงเข้มของหัวหน้างานก็ดังขึ้นจากด้านหลัง เธอกำลังทำอะไรอยู่รู้หรือไม่ว่าเด็กพวกนี้คือปัญหา หญิงสาวหันไปใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกจากอก สายตาของเพื่อนร่วมงานหลายคู่จ้องมาที่เธอ ความเงียบปกคลุมก่อนหัวหน้างานประกาศเสียงดัง ตั้งแต่นี้ไปเธอไม่ต้องมาทำงานที่นี่อีกแล้ว โลกทั้งใบของเธอเหมือนหยุดหมุนในชั่วขณะ เธอยืนตัวแข็งน้ำเสียงแห้งผากเอ่ยไม่ออก ความอับอายและความเจ็บปวดถาโถมเข้ามา ฝีเท้าของผู้คนรอบข้างยังคงเร่งรีบ แต่สำหรับเธอทุกเสียงเหมือนหายไป คืนนั้นเธอนั่งอยู่ในห้องเช่ามืดสลัว ไฟถนนลอดผ่านหน้าต่างเป็นแสงสีเหลืองซีด เสียงแมลงดังระงมแทนที่ความเงียบ หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัวอนาคต ท้องร้องด้วยความหิว เธอเอามือกุมไว้แน่นราวกับจะกดความรู้สึกนั้นลง น้ำตาไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ทุกสิ่งดูสิ้นหวังและไร้ทางออก แต่ในรุ่งเช้าวันถัดมา เธอถูกปลุกด้วยเสียงเคาะประตูรัวแรง กลิ่นอากาศเย็นยามเช้าพัดผ่านเข้ามา และเมื่อเธอเปิดประตูภาพตรงหน้าก็ทำให้เธอแทบล้มทั้งยืน เด็กชายขอทานคนนั้นยืนอยู่ แต่ครั้งนี้เขามาพร้อมกับชายสูงวัยแต่งกายภูมิฐาน แววตาของชายผู้นั้นจับจ้องมาที่เธอ ในมือเขาถือซองเอกสารหนาแน่น เสียงทุ้มต่ำเอ่ยขึ้นอย่างชัดเจน คุณคือคนที่ช่วยลูกชายของผมเมื่อวานใช่หรือไม่ หญิงสาวยืนนิ่งร่างกายชาเหมือนถูกตรึง หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบระเบิดออกมา เธอพยักหน้าช้าๆ และในวินาทีนั้นเอง โลกทั้งใบของเธอก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ชายสูงวัยยื่นซองเอกสารมาตรงหน้าเธอ กระดาษสีขาวที่โผล่พ้นปลายซองสะท้อนกับแสงเช้า ทำให้เธอต้องหรี่ตาลงด้วยความงุนงง มือของเธอสั่นเล็กน้อยขณะที่รับซองมา สัมผัสกระดาษนั้นเย็นชืดแต่หนักแน่นจนผิดปกติ เสียงหัวใจเต้นดังในหูเหมือนกลองรัวไม่หยุด เมื่อวานถ้าคุณไม่ช่วยลูกชายของผม ชายสูงวัยเอ่ยช้าๆแต่หนักแน่นทุกถ้อยคำ บางทีเขาอาจจะไม่ได้กลับมาถึงบ้านอีกเลย หญิงสาวเงยหน้าขึ้น แววตาของชายตรงหน้ามีทั้งความขอบคุณและความสะเทือนใจ และรอยยิ้มบางเบาของเด็กชายก็ทำให้หัวใจของเธออบอุ่นขึ้นเล็กน้อย เธอเปิดซองออกด้วยมือที่ยังคงสั่น ข้างในคือเช็คจำนวนมหาศาล ตัวเลขที่เธอเห็นทำให้สายตาพร่ามัว ร่างกายสั่นไหวเหมือนโลกทั้งใบกำลังโคลงเคลง นี่คือของขวัญเล็กน้อยจากครอบครัวผม เสียงทุ้มของชายสูงวัยดังขึ้นอีกครั้ง เราต้องการตอบแทนความเมตตาที่คุณมอบให้ลูกชายของผม หญิงสาวยืนตัวแข็งรู้สึกเหมือนขาไร้เรี่ยวแรง เสียงจอแจของถนนด้านนอกเลือนหาย เหลือเพียงเสียงลมหายใจที่เร็วของตัวเอง และภาพตัวเลขที่ยังคงติดตาอยู่ เธอก้าวถอยหลังเล็กน้อย ผนังเย็นเยียบของห้องเช่ารับแผ่นหลังไว้ กลิ่นฝุ่นในห้องที่เธอเคยชินกลับชัดเจนกว่าที่เคย ทุกสิ่งรอบตัวดูเหมือนจะเปลี่ยนไปในพริบตา ชายสูงวัยก้าวเข้ามาใกล้ วางมือหนักแน่นบนไหล่เธอ คุณไม่ต้องกังวลอะไรอีกต่อไป เสียงของเขาเหมือนคำสัญญาที่ไม่อาจปฏิเสธ หญิงสาวเม้มปากแน่น เธอรู้สึกถึงหยดน้ำตาที่เอ่อขึ้นโดยไม่อาจควบคุม ไม่ใช่เพราะความเศร้าแต่เพราะความตกตะลึงและโล่งใจ ราวกับเธอกำลังตื่นจากฝันร้ายที่ยาวนาน ภายใน 24 ชั่วโมง หญิงสาวที่ถูกไล่ออกจากงานเพราะการกระทำเล็กน้อย กลับยืนอยู่ในจุดที่ไม่มีใครคาดคิด เธอกลายเป็นเศรษฐินีในพริบตาเดียว แต่ในหัวใจลึกๆของเธอ กลับยังคงมีความรู้สึกแปลกประหลาดค้างคา เหมือนโลกกำลังซ่อนอะไรบางอย่างเอาไว้ และทุกย่างก้าวต่อจากนี้อาจไม่ง่ายดายอย่างที่คิด หญิงสาวยืนนิ่งอยู่หน้าประตูห้องเช่า เสียงหัวใจของเธอยังคงดังก้อง ราวกับจะดังกลบเสียงรถที่แล่นผ่านถนนด้านล่าง ชายสูงวัยยังคงจ้องเธอด้วยสายตาที่ไม่อาจอ่านออก แฝงทั้งความเมตตาและความลึกลับที่บอกไม่ถูก เงินก้อนนี้ไม่ใช่เพียงการขอบคุณ เขาเอ่ยช้าๆแต่มันคือการเริ่มต้นบางสิ่งที่ใหญ่กว่านั้น หญิงสาวขมวดคิ้วสับสนกับคำพูดนั้น กลิ่นอากาศยามเช้าที่เคยสดชื่นกลับขมปร่าในลำคอ ราวกับสิ่งที่ได้มานั้นไม่ได้มีเพียงด้านสว่าง ชายสูงวัยหันไปมองเด็กชายเล็กน้อย เด็กยิ้มแต่ในแววตากลับเต็มไปด้วยความเศร้าแฝงลึก หญิงสาวรู้สึกเหมือนมีบางอย่างกดทับอยู่ในอก ความอึดอัดนี้ยิ่งทำให้เธออยากถามแต่ริมฝีปากกลับหนักอึ้ง คุณคงสงสัยใช่หรือไม่ว่าทำไมลูกของผมถึงมาอยู่บนถนน เสียงชายสูงวัยสั่นเล็กน้อย หญิงสาวพยักหน้าเบาๆแม้ใจเต้นแรงอย่างบ้าคลั่ง ความจริงที่กำลังจะถูกเปิดเผยเหมือนเงามืดใกล้เข้ามา ชายสูงวัยถอนหายใจยาว ผมไม่ได้ทำให้เขาขาดแคลนแต่ผมอยากรู้ว่ามีใครในเมืองนี้ ที่ยังมีเมตตาหลงเหลืออยู่หรือไม่ คำพูดนั้นทำให้เลือดในกายหญิงสาวเย็นเฉียบ โลกภายนอกเหมือนหยุดนิ่ง เสียงแมลงยามเช้าที่เคยดังกลับเงียบงันในความรู้สึก เพราะคำพูดนั้นเหมือนการทดสอบ และเธอคือคนที่ผ่านมันมาโดยไม่รู้ตัว ผมเฝ้ามองผู้คนเดินผ่านเขาทั้งวัน ชายสูงวัยพูดต่อเสียงชัดแต่แฝงด้วยความเจ็บปวด หลายคนเมินเฉยบางคนผลักไสบางคนหัวเราะเยาะ แต่คุณเลือกจะหยุด หญิงสาวกำโทรศัพท์ในมือแน่น ฝ่ามือชื้นเหงื่อจนรู้สึกเหนียว เธอไม่รู้ว่าควรจะดีใจหรือหวาดกลัวกับสิ่งที่ได้ยิน เพราะทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นบททดสอบที่เธอไม่เคยขอ ชายสูงวัยยื่นนามบัตรสีขาวขุ่นมา บนกระดาษเรียบง่ายมีเพียงชื่อและโลโก้บริษัทใหญ่ ชื่อที่เธอเคยเห็นผ่านหน้าข่าวการเงินครั้งแล้วครั้งเล่า ชื่อที่เป็นเหมือนตำนานในวงการธุรกิจ มือของเธอสั่นจนเกือบทำกาดหลุด ความรู้สึกเหมือนกำลังถูกดึงเข้าสู่โลกอีกใบ โลกที่เต็มไปด้วยอำนาจเงินตราและความลับที่ซ่อนอยู่ จากนี้ไปคุณไม่ใช่แค่ผู้หญิงที่ถูกไล่ออกจากงาน เสียงของชายสูงวัยหนักแน่นจนทำให้เธอขนลุก คุณคือคนที่ผมเลือกให้ก้าวเข้าสู่เส้นทางใหม่ หญิงสาวหายใจถี่ อากาศรอบตัวเหมือนบางลงจนหายใจไม่ทั่วท้อง ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นภายใน 24 ชั่วโมง ทำให้เธอรู้สึกเหมือนถูกโยนลงในห้วงฝันที่สับสน และในขณะที่เธอพยายามตั้งสติ เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นกระทันหัน หน้าจอสว่างวาบขึ้นมา พร้อมกับหมายเลขที่ไม่คุ้นตา เธอจะกดรับสายหรือไม่ไม่มีใครบอกได้ แต่สัญชาตญาณบางอย่างบอกเธอว่า สิ่งที่รออยู่ปลายสาย อาจเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล เสียงโทรศัพท์ยังคงดังต่อเนื่อง หญิงสาวมองหน้าจอที่สว่างวาบ ตัวเลขไม่คุ้นเคยสะท้อนอยู่ในดวงตา หัวใจเธอเต้นแรงราวกับกำลังจะทะลุออกจากอก ชายสูงวัยมองเธอเงียบๆ ราวกับรู้ว่าเสียงนี้คือส่วนหนึ่งของโชคชะตา หญิงสาวกลืนน้ำลายฝืดคอ นิ้วมือค่อยๆเลื่อนไปแตะปุ่มรับสาย ทันทีที่กดรับเสียงแหบต่ำก็ดังขึ้น คุณคือคนที่ช่วยเด็กชายเมื่อวานใช่หรือไม่ เธอขมวดคิ้วทันที เพราะเสียงนี้ไม่ใช่ของชายสูงวัยที่ยืนอยู่ตรงหน้า คุณเป็นใคร เธอถามเสียงสั่น ร่างกายแข็งทื่อเหงื่อไหลซึมตามไรผม ปลายสายเงียบไปชั่วครู่ ก่อนที่เสียงหัวเราะเบาๆจะดังลอดมา คุณไม่จำเป็นต้องรู้ว่าผมเป็นใคร เสียงนั้นเอ่ยต่อแต่จำไว้ว่าการช่วยเหลือครั้งนั้น มันไม่ได้ทำให้คุณแค่กลายเป็นเศรษฐินี มันทำให้คุณตกเป็นเป้าหมายด้วย หญิงสาวหันไปมองชายสูงวัย แววตาของเขายังคงสงบนิ่ง เหมือนไม่ได้ยินสิ่งที่เธอกำลังฟังอยู่ ความรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าสู่กับดักเริ่มก่อตัว คุณต้องการอะไรจากฉัน เธอถามอย่างยากลำบาก เสียงปลายสายทุ้มต่ำตอบกลับทันที แค่เตือนคุณว่าทุกสิ่งที่ได้มามันแลกด้วยบางสิ่งเสมอ จากนั้นสายก็ถูกตัดไปอย่างกระทันหัน ความเงียบปกคลุมห้อง เสียงลมพัดผ่านหน้าต่างดังวีดแผ่วเบา หญิงสาวรู้สึกเหมือนอากาศหนักขึ้น จนแทบหายใจไม่ออก ชายสูงวัยยกคิ้วเล็กน้อย มีอะไรหรือเปล่าเขาถาม หญิงสาวไม่ตอบเธอเพียงกำโทรศัพท์ไว้แน่น นิ้วมือเย็นจนชาหนึบ เด็กชายเดินเข้ามาใกล้ จับชายเสื้อของเธอไว้เบาๆ พี่สาว อย่ากลัวเลย น้ำเสียงใสซื่อกลับทำให้หัวใจของเธอสั่นสะท้าน หญิงสาวมองใบหน้าของเด็ก และในแววตาคู่นั้นเธอกลับเห็นประกายบางอย่าง ประกายที่ไม่ใช่เพียงความไร้เดียงสา แต่เต็มไปด้วยความรู้ ราวกับเขารู้ทุกสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น เธอรู้ทันทีว่าเรื่องราวนี้ยังไม่จบ เช็คเงินก้อนโตในมือเหมือนกับพันธนาการ มันไม่ได้มอบเพียงอิสรภาพแต่มันคือกุญแจ กุญแจที่เปิดประตูไปสู่โลกที่เต็มไปด้วยความลับและอันตราย เสียงฝีเท้าของคนที่เดินผ่านหน้าห้องดังใกล้เข้ามา หญิงสาวสะดุ้งเธอรีบหันไปมองประตูที่ปิดสนิท แต่เงาที่สะท้อนผ่านช่องว่างด้านล่างประตู กลับยืนยันว่ามีใครบางคนยืนอยู่ตรงนั้น เธอหายใจแรงร่างกายสั่นสะท้าน เสียงหัวใจเต้นถี่จนแทบจะกลืนกินความคิดทั้งหมด ในวินาทีนั้นเองเธอรู้สึกได้ว่า สิ่งที่กำลังรออยู่เบื้องหน้า มันอาจน่ากลัวยิ่งกว่าความจนและการถูกไล่ออกเสียอีก เงาที่สะท้อนผ่านช่องว่างใต้ประตูยังคงหยุดนิ่ง หญิงสาวยืนนิ่งเช่นกันมือกำโทรศัพท์แน่นจนเล็บจิกเข้าไปในฝ่ามือ ความเย็นของโลหะจากลูกบิดประตูเหมือนแผ่ซ่านเข้าสู่ร่างกาย เสียงหัวใจเต้นแรงจนกลายเป็นจังหวะเดียวที่ก้องอยู่ในหู เธอหันไปสบตากับชายสูงวัย เขายังคงยืนนิ่งแววตาลึกลับราวกับรู้ว่าใครกำลังอยู่ข้างนอก เด็กชายที่ยืนใกล้เธอขยับเข้ามาเกาะแขนแน่น พี่สาว อย่าเปิดประตูนะเสียงใสของเด็กชายเบาจนแทบเป็นกระซิบ หญิงสาวรู้สึกขนลุกซู่ไปทั้งตัว เพราะเด็กพูดเหมือนเขาเข้าใจสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น และประโยคนั้นยิ่งตอกย้ำว่าสิ่งที่อยู่หลังประตู ไม่ใช่เรื่องธรรมดา ทันใดนั้นเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น ครั้งแรกเบาๆเหมือนเพียงเพื่อบอกให้รู้ว่ามีใครอยู่ตรงนั้น แต่ไม่นานนักเสียงเคาะกลับหนักขึ้นเร็วขึ้น จนกลายเป็นจังหวะเร่งเร้าเหมือนเสียงกลองแห่งความตาย หญิงสาวสะดุ้งเฮือกร่างกายแข็งเกร็ง ลมหายใจติดขัดเหมือนมีบางสิ่งกดทับบนอก เธอหันไปมองชายสูงวัยอย่างสิ้นหวัง หวังว่าจะได้ยินคำตอบหรือสัญญาณใดๆที่จะบอกว่าควรทำเช่นไร แต่ชายสูงวัยกลับเพียงยิ้มจางๆ อย่ากลัวไปเลยเขากล่าวเสียงเรียบ เพราะต่อให้คุณปิดประตูนี้ก็ไม่มีทางปิดชะตาที่กำลังเข้ามาได้ คำพูดนั้นทำให้เลือดในกายหญิงสาวเย็นเฉียบ ความจริงที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังรอยยิ้มของชายสูงวัย ยิ่งน่ากลัวกว่าคนแปลกหน้าที่อยู่หลังประตูเสียอีก เสียงเคาะเงียบไปกระทันหัน ความเงียบโอบล้อมห้องราวกับทุกสิ่งถูกกลืนหาย หญิงสาวเผลอหายใจออกยาวเหมือนคนที่รอดจากภัย แต่ก่อนที่เธอจะตั้งสติได้เสียงกระซิบเบาๆก็ดังลอดเข้ามา เรารู้ว่าเธออยู่ข้างใน หญิงสาวตัวแข็งทันที เสียงนั้นไม่ใช่เสียงเดียวกับชายปริศนาที่โทรมาเมื่อครู่ มันเต็มไปด้วยความเกลียดชังและแรงอาฆาต ราวกับใครบางคนกำลังตามล่าเธอ เด็กชายกอดแขนเธอแน่นกว่าเดิม สายตากลมโตสั่นไหวแต่ก็แฝงด้วยบางสิ่งที่เหนือความเข้าใจ พี่สาว เขามาเพราะเงินนั่นเด็กเอ่ยช้าๆ เงินที่ทำให้พี่กลายเป็นเศรษฐินีมันไม่ใช่ของขวัญแต่มันคือกุญแจ และกุญแจนั้นเปิดประตูให้ศัตรูเข้ามา หญิงสาวหันมองเช็คในมือ ตัวเลขมากมายบนกระดาษกลับดูเหมือนรอยตราสาป ยิ่งมองยิ่งรู้สึกหนักจนอยากโยนมันทิ้งไปให้ไกล แต่ก็รู้ว่ามันสายเกินกว่าจะย้อนกลับแล้ว ชายสูงวัยเดินเข้ามาใกล้วางมือลงบนไหล่เธอ ตัดสินใจให้ดีเขาพูดเสียงทุ้มต่ำ เพราะตั้งแต่วินาทีนี้คุณไม่ใช่แค่ผู้หญิงธรรมดา คุณคือคนที่ถูกเลือก และคนที่ถูกล่าในเวลาเดียวกัน หญิงสาวหายใจถี่ร่างกายสั่นสะท้าน ภาพห้องเช่ามืดสลัวที่เคยปลอดภัย กลับกลายเป็นคุกที่ปิดกั้นเธอเอาไว้ และเสียงฝีเท้าที่ค่อยๆเดินห่างออกไปจากประตู กลับทำให้เธอมั่นใจว่าฝันร้ายเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้น หญิงสาวยังคงยืนนิ่งอยู่กลางห้อง มือเย็นชืดเหมือนถูกจุ่มลงไปในน้ำแข็ง เสียงฝีเท้าที่เดินห่างออกไปทำให้บรรยากาศยิ่งกดดัน เพราะทุกย่างก้าวนั้นไม่ได้ทำให้เธอโล่งใจ แต่กลับเหมือนคำเตือนว่า ใครก็ตามที่ยืนอยู่นอกประตู จะกลับมาอีกครั้งและคราวนั้นอาจจะเลวร้ายยิ่งกว่าเดิม เธอหันไปมองชายสูงวัย เขายังคงยืนนิ่งสายตาแน่วแน่ไม่หวั่นไหว ในขณะที่เด็กชายกำลังซุกตัวแน่นอยู่กับแขนเธอ ความเงียบทำให้หญิงสาวแทบคลั่ง เธอจึงถามออกมาเสียงสั่น ใครกัน พวกเขาเป็นใครและทำไมต้องตามฉัน ชายสูงวัยเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนยกยิ้มบางๆที่แฝงด้วยความเศร้า เพราะคุณได้จับต้องสิ่งที่ไม่ควรจับต้อง เขาพูดช้าๆเงินก้อนนั้นไม่ได้เป็นเพียงรางวัล แต่มันคือเครื่องหมาย เครื่องหมายที่คนบางกลุ่มเฝ้าตามหา หญิงสาวขมวดคิ้ว ความสับสนเต็มหัวจนเหมือนสมองไม่อาจประมวลผลได้ เสียงหัวใจยังคงเต้นแรง ในอกมีทั้งความกลัวและความโกรธที่ผสมปนเป ทำไมต้องเป็นฉัน เธอเอ่ยถามเสียงแผ่ว ชายสูงวัยยื่นมือออกมาแตะที่อกข้างซ้ายของเธอเบาๆ เพราะคุณมีบางสิ่งที่คนอื่นไม่มี เขากล่าวชัดถ้อยชัดคำ เมตตา และเมตตานั้นคือพลังที่โลกนี้ขาดหายไปนานแล้ว หญิงสาวนิ่งอึง คำพูดนั้นเหมือนจะเป็นคำปลอบใจ แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นดั่งคำตัดสินโทษ เพราะเมตตาเพียงครั้งเดียวกลับนำเธอมาสู่เส้นทางอันตราย เด็กชายเงยหน้าขึ้นมองเธอ ในดวงตาของเด็กไม่ได้มีเพียงความไร้เดียงสาอีกต่อไป แต่ยังมีความรู้ลึกล้ำราวกับเขาแบกรับความจริงบางอย่าง พี่สาว คนที่มาเคาะประตูเมื่อกี้เขาไม่ใช่คนเดียว จะมีอีกหลายคน และพวกเขาจะไม่หยุดจนกว่าจะได้สิ่งที่ต้องการ หญิงสาวตัวสั่น คำพูดของเด็กยิ่งตอกย้ำความจริงที่เธอไม่อยากยอมรับ เธอไม่ได้ถูกเลือกให้ร่ำรวยเพียงอย่างเดียว แต่เธอกำลังถูกผลักเข้าสู่เกมที่ใหญ่เกินกว่าจะเข้าใจ เสียงฟ้าร้องคำรามจากด้านนอก สายฝนโปรยลงมาจนกระจกหน้าต่างสั่นสะเทือน บรรยากาศในห้องเย็นวาบ หยดฝนที่เกาะกระจกสะท้อนภาพเธอที่กำลังหวาดกลัวจนแทบไม่เหลือเรี่ยวแรง ชายสูงวัยเดินไปใกล้หน้าต่าง ดวงตาคมกริบของเขาจับต้องไปยังความมืดภายนอก เราต้องไปจากที่นี่เขาพูดเรียบๆแต่หนักแน่น ที่นี่ไม่ปลอดภัยอีกต่อไปแล้ว หญิงสาวหันมองรอบห้อง ข้าวของเล็กน้อยที่สะสมมาตลอดชีวิตยังวางกระจัดกระจาย ความผูกพันกับสถานที่แห่งนี้ทำให้หัวใจเธอเจ็บแปลบ แต่ในขณะเดียวกันสัญชาตญาณก็ตะโกนบอกว่า หากเธออยู่ต่อ สิ่งเลวร้ายจะบังเกิดแน่นอน เธอก้มลงหยิบกระเป๋าใบเก่า มือสั่นจนแทบจะรูดซิปไม่สำเร็จ เสียงฝนที่กระหน่ำภายนอกดังราวกับเสียงฝีเท้าของฝูงคนที่กำลังตามล่า ทุกวินาทีที่ผ่านไปเหมือนเชือกกำลังรัดแน่นขึ้นเรื่อยๆ เด็กชายจับมือเธอแน่น อย่ากลัวนะพี่สาวยังมีเรา คำพูดนั้นแม้ไร้พลังจะหยุดความจริงที่กำลังจะมา แต่ก็พอทำให้เธอสูดลมหายใจลึกและก้าวเท้าออกไปข้างหน้า ทันทีที่ประตูถูกเปิดออก ลมฝนเย็นเฉียบพุ่งเข้ามาปะทะร่าง ความมืดบนบันไดทอดยาวลงไปด้านล่าง และในเงามืดนั้น เธอกลับรู้สึกได้ถึงสายตานับไม่ถ้วน ที่กำลังจับจ้องมาที่เธออย่างไม่กระพริบ หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบฉีกออก ก้าวแรกบนบันไดนั้นหนักราวกับกำลังเหยียบลงไปบนเส้นแบ่งของชีวิต และเธอรู้ดีว่าเส้นทางต่อจากนี้ ไม่เพียงแต่จะเปลี่ยนชะตาของเธอเท่านั้น แต่มันอาจจะเปลี่ยนโลกทั้งใบไปตลอดกาล บันไดเก่าดังเอียดอาดทุกครั้งที่หญิงสาวก้าวลงไป เสียงฝนกระหน่ำภายนอกประสานกับเสียงลมหวีดหวิว กลิ่นอับชื้นของตึกเก่าผสมกับกลิ่นฝนจนอบอวล ทุกสัมผัสรอบตัวทำให้เธอรู้สึกเหมือนกำลังเดินอยู่ในเขาวงกตแห่งเงา เด็กชายกำมือเธอแน่นไม่ยอมปล่อย สายตากลมโตของเขาสอดส่องไปในความมืด ราวกับรู้ว่ามีบางสิ่งแอบซ่อนอยู่ทุกมุม ชายสูงวัยเดินนำหน้าด้วยก้าวมั่นคง แม้บรรยากาศกดดันแต่เขากลับนิ่งสงบอย่างน่าประหลาด ทันทีที่พวกเขาออกจากตึก สายฝนเย็นเฉียบสาดเข้าหน้า เม็ดฝนเหมือนเข็มเล็กๆทิ่มแทงผิวจนแสบ หญิงสาวหอบหายใจถี่ เสื้อผ้าที่เปียกชุ่มทำให้เธอรู้สึกหนักอึ้งเหมือนมีโซ่พันธนาการ ท่ามกลางความมืดและเสียงฝน เธอรู้สึกได้ถึงเงามืดที่เคลื่อนไหวอยู่รอบๆ เหมือนถูกล้อมด้วยสายตาที่มองมาอย่างจ้องเขม็ง เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นจากมุมถนน จากนั้นอีกเสียงก็ดังขึ้น และอีกเสียง หญิงสาวหันไปมองรอบตัว เงาคนหลายร่างโผล่ขึ้นจากความมืด ร่างสูงใหญ่ในชุดดำสวมหมวกปีกกว้างบดบังใบหน้า พวกเขาเดินเข้ามาพร้อมกันอย่างช้าๆ เหมือนฝูงสัตว์นักล่าที่กำลังไล่เหยื่อให้อับจน เขามาแล้วเด็กชายกระซิบ เสียงเบาจนแทบกลืนหายไปกับเสียงฝน หญิงสาวตัวสั่นสะท้าน เธอไม่เคยรู้สึกใกล้ชิดกับความตายมากเท่านี้มาก่อน ชายสูงวัยหันกลับมามองเธอ อย่าหยุดก้าวเขาพูดเสียงเรียบ ต่อให้พวกมันล้อมเราไว้ทุกด้าน แต่สิ่งเดียวที่จะฆ่าคุณได้จริงๆ คือความกลัวของคุณเอง คำพูดนั้นเหมือนสายฟ้าที่ฟาดเข้าหัวใจ หญิงสาวสูดหายใจลึกพยายามก้าวต่อ แม้ฝ่าเท้าจะสะดุดกับน้ำขังและเศษหิน แต่เธอรู้ว่าหากหยุดเพียงก้าวเดียว ชีวิตอาจสิ้นสุดตรงนี้ ทันใดนั้นแสงไฟรถสีขาววาบขึ้นจากมุมถนน เสียงเครื่องยนต์คำรามแข่งกับเสียงฝน รถสีดำคันใหญ่แล่นเข้ามาด้วยความเร็วสูง ล้อบดน้ำกระจายเป็นม่านฝนสาด ประตูรถเปิดออกทันที เสียงชายแปลกหน้าดังลอดออกมา ขึ้นมาเร็ว หญิงสาวยืนนิ่ง หัวใจเธอเต็มไปด้วยความลังเล นี่คือกับดักหรือเป็นทางรอดเดียวที่เหลืออยู่ ชายสูงวัยผลักเธอเบาๆ เลือกเอาเขาพูดเสียงหนัก เพราะเวลาของเรากำลังจะหมดแล้ว เงามืดในชุดดำเริ่มเคลื่อนเข้ามาใกล้ แววตาแหลมคมสะท้อนกับแสงไฟรถ เด็กชายกอดแขนเธอแน่นจนเจ็บ พี่สาวอย่ากลัวเราต้องไปต่อ หญิงสาวกัดริมฝีปาก ร่างกายสั่นสะท้านแต่สุดท้ายเธอก็ก้าวขึ้นรถ เสียงประตูปิดดังปังกลบเสียงฝนและเสียงฝีเท้าที่กำลังใกล้เข้ามา เครื่องยนต์คำรามดังก้อง รถพุ่งทะยานออกไปท่ามกลางความมืดและสายฝน แต่ขณะที่รถแล่นออกไป หญิงสาวเหลือบเห็นผ่านกระจกด้านหลัง ชายในชุดดำคนหนึ่งยืนอยู่กลางถนน ใบหน้าเงยขึ้นมามองตรงมาที่เธอ รอยยิ้มเย็นชาแฝงด้วยสัญญาณบางอย่าง สัญญาณที่ทำให้เธอมั่นใจว่า การไล่ล่านี้ยังไม่จบง่ายๆ รถสีดำแล่นฝ่าฝนอย่างบ้าคลั่ง น้ำกระเด็นกระจายเต็มกระจกหน้ารถ หญิงสาวกอดเด็กชายไว้แน่น ในขณะที่ชายสูงวัยนั่งข้างๆหลับตาอย่างสงบ เสียงฝีเท้าของผู้ไล่ล่าค่อยๆเลือนหายไป จนเหลือเพียงเสียงเครื่องยนต์และสายฝนที่กระหน่ำ หญิงสาวหอบหายใจถี่ความกลัวและความตื่นตระหนกยังคงเกาะกลุ่ม แต่ในขณะเดียวกันก็มีประกายความหวังบางอย่างก่อตัวขึ้น รถหยุดลงที่เนินสูงนอกเมือง เบื้องหน้าเป็นท้องฟ้าเช้าที่เริ่มเปิด แสงแรกของอาทิตย์ส่องผ่านเมฆฝน ทาบทับไปบนผิวน้ำที่กว้างไกลจนสุดสายตา ชายสูงวัยหันมามองเธอ จากนี้ไปคุณคืออิสระเขากล่าว น้ำเสียงเรียบง่ายแต่หนักแน่น เงินที่คุณได้มาไม่ใช่ภาระอีกต่อไปมันคือเครื่องมือ และสิ่งที่จะชี้ทางว่าคุณจะเลือกใช้มันเพื่ออะไร หญิงสาวหลับตาลงสูดลมหายใจลึก ความกลัวที่กดทับมาตลอดคลายออกทีละน้อย น้ำฝนเกาะบนแก้มไหลรวมกับน้ำตา แต่มันไม่ใช่น้ำตาแห่งความสิ้นหวังอีกแล้ว เด็กชายจับมือเธอไว้ รอยยิ้มสดใสสะท้อนกับแสงอุ่นของอาทิตย์ พี่สาว ตอนนี้เราปลอดภัยแล้ว หญิงสาวมองออกไปยังขอบฟ้า ใจเธอเต็มไปด้วยความแน่วแน่ที่ไม่เคยมีมาก่อน ในเวลาเพียง 24 ชั่วโมง ชีวิตเธอพลิกจากความสิ้นหวังสู่การเริ่มต้นครั้งใหม่ เธอสูดลมหายใจอีกครั้ง ปล่อยให้แสงเช้าอบอุ่นโอบกอดร่างกายและหัวใจ นี่ไม่ใช่จุดจบแต่คือบทแรกของชีวิตใหม่ ชีวิตที่เธอเลือกเอง และครั้งนี้ เธอสัญญาว่าจะใช้มันอย่างมีคุณค่า เรื่องราวของหญิงสาวผู้เคยถูกไล่ออกจากงาน แต่เพียงหนึ่งวันต่อมากลับกลายเป็นเศรษฐินี คือเครื่องเตือนใจว่าเมตตาเพียงเสี้ยววินาที สามารถเปลี่ยนโชคชะตาของคนคนหนึ่งไปตลอดกาล